วันนี้นะครับก็เป็นวันที่2นะครับของการเดินหาเสียงนะครับของทีมรักยะหริ่งนะครับ ก็นำทีมโดยนะครับอดีตท่านนายกเทศมนตรีนะครับท่านฮัสซันบระเฮงนะครับแล้วก็รองอดีตว่าที่รองนายกนะครับท่านมะครีเงินงาม พร้อมด้วย ผู้สมัครสมาชิกนะครับทั้งเขต1เขต2นะครับ ตอนนี้นะครับก็จุดเริ่มต้นนะครับจะเริ่มต้นจาก ซอย8นะครับที่เราเรียกว่าซอย8นะครับ แล้วก็เราจะเดินมุ่งหน้าไปทาง ทิศตะวันออกนะครับ ก็คือชุมชน หัวเลี้ยวนะครับ วันนี้ก็มีเสื้อนะครับเสื้อนะครับเป็นฟอร์มใหม่นะครับ เป็นฟอร์มใหม่นะครับ ก็ แนะเป็นเสื้อ แนะนำผู้สมัครไปเลยนะครับ เป็นโปสเตอร์นะครับเบอร์1นะครับ พร้อมกับเบอร์1เขต1เขต2นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยนะครับ ท่านรองสมชายนะครับ เดี๋ยวคืนนี้นะครับ ท่านรองสมชายนะครับ ถอดหมวกแล้วนะครับ ก็ใส่หมวกกันน็อกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศกันต่อนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพบยังไง กับชาวบ้านยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะรายงานเป็นระยะระยะนะครับ